อะไร นินหมดเหรอ ฮะ โอ้ ตาย ยินดีต้อนรับทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องนิด DUMP TRUCK THAILAND ฮะ ยัง
อันนี้ก็ นี่แหละน้ำมันจะหมดแล้วต้องเดินไปไปไปปักหลักตั้งจุด เนี่ยลงมาให้ตั้ง
พอแล้วใช่ไหม เขาว่าจอดเฉยๆได้รถไถอ่ะ ไม่ได้ติดเลย
มาแล้วให้ผมเอาสู้
แต่จมไปครึ่งหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าจอดเฉยๆถลาย
ตก มานะ
น่าจะโดนอ่ะดินโคลนแหละแล้วดันแล้วมัน
มันเต็มที่เลย
วบ
เดี๋ยวตั้งจุด
ก็น้ำมันหมด แค่นี้เนาะเที่ยวสุดท้ายแล้วเนาะ โอ้ย อ่ะ รถหมอตาลฮะ งานเข้าครับพี่น้องเกิดปัญหาใหญ่แล้วตอนนี้ น้ำมันหมด นั่นแหละ รถไปโคนน้ำมันหมดฮะ ก็ สวัสดีไปถึง พี่ชายบ้านนานะฮะที่มาขับรถวันนี้ฮะ ขับวันแรกปั๊บน้ำมันหมดเลย แอร์พัง แอร์เสีย
แอร์เสีย
โอ้งานเข้าพี่น้อง น้ำมันก็หมดแอร์ก็พังอีกโอ้อะไรเนี่ยขับรถเขายังไง ไอ้น้ำมันหมดไม่พอแอร์พังอีก โอ้พี่ชายนี่เนาะ ก็สวัสดีไปถึงเอ่อ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับทีมงานตัวหนึ่งนะฮะมาดู พี่ชายบ้านนานะฮะขับรถขุด แทนอาจารย์ชูนะก็ เพิ่งได้มาถ่ายฮะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ โอ้เย็น พอดีเลยยังไม่ได้เที่ยวเลย โอ้โหน้ำมันหมด งานเข้าจริงๆเลย โอ้ ฝั่งโน้นน้ำมัน รถไถก็ติดนะฮะฝั่งโน้น อยู่โน่นรถไถติดนะลงสระนะฮะ อันนี้น้ำมันแมคโครก็ใกล้จะหมดนะฮะ อู้ อันนี้น่าจะไปปั้นคูตัวนั้นเอาไว้สูบน้ำนะฮะ น่าจะใช่อ่ะ วันนี้ก็ขับรถทั้งวันนะฮะไม่ได้มาถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ โอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโคลนถล่ม อุ้ย โคลนถล่มครับทุกคน ดูโคลนถล่ม โอ้ น่าจะมีปลาไหลเนาะไหลมาสักสิบตัวเงี้ย โอ้น้ำทะลักโคลนถล่มฮะพี่น้อง โอ้ นะ ลงไปเรื่อยๆแล้วฮะนี่ลงตั้งแต่นี่เลย โอ้วันนี้ไม่ได้คลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยนะฮะ ไม่มีช็อตเด็ดให้ดูนะวันนี้ ไปฮะเดี๋ยวไปดูข้างบนฮะ นะไปดูดินกระบะหน่อยสิมีไหม โอ้ยางโลนนะ หู หู โอ้ เจ้าจอดโคลนล้วนๆโอ้โห สภาพ วันนี้ก็แคะทั้งวันนะ เพราะว่าสภาพดินโคลนนะมันติดกระบะ ไปเทเมื่อกี้ฮะโคลนล้วนๆฮะ โอ้ อันนั้นก็เจ้านมเย็นนะ ก็ไม่ต่างกันเลย อามดก็กำลังแทะกระบะอยู่นะ โอ้ ไหนยิงกลับมายัง ไหน มาดูกระบะเจ้านมเย็นหน่อยฮะ อู้ ไม่มีเลย ไม่มีดินดีๆเลยมีแต่ดินโคลน โอ้โห สภาพมันไม่ต่างกันฮะ ยับ ว้าย สะอาดเด่นาย ไม่ค่อยมีเด้
ไม่มี
อืม
ไม่ค่อยมีน้อย
ไม่ค่อยมีพื้นที่ว่าที่ว่างอะที่เหลือ มีแต่โคลน ไม่ต่างกันเลย เอ้า เป็นไรอ่ะ
มันสีมาจากนอกครับ
อ๋อ
ทำไมทำ ทำทำกระบะ
โอเค ทำแต่กระบะใช่ไหมอันนี้หัวเดิม หัวถลอกเลยเนาะ ปั๊มสายไหม เออปั๊มสายนี่หว่า นี่ปั๊มสาย แปดสี่บ่นาย โอ้นมเย็นนี่รอเนาะ ยี่ คนขับอ่ะ คนขับรอไหม รอแล้วเนาะ แต่รอยังไม่เสร็จ <laughs> ไอ้หยอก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  เฮ้ยไอ้ปากแดงไอ้หนุ่มปากแดงไอ้หนุ่มปากแดงซามูไรอะพี่น้องโอ้ โมมดวันนี้สามสิบเที่ยวไหม
ถึงแล้ว ห้าสิบเครื่อง
พวกทำอะไรนี่เอาไปเผาฟืนบ่ โอ้ คันนี้ไม่ค่อยมีนะ โอ้สะอาดเลย ไปไปดูของ น้องมะนาวหน่อยคันของไอ้ฮินเป็นยังไง วันนี้รู้สึกว่าอารมณ์บ่จอยนะ อารมณ์บ่จอยอารมณ์ซิงซิง เฮ้ย เฮ้ยเอาเอามาทำไมเนี่ย เดี๋ยว เอากลับมาทำไม
ว่าตักแต่ขี้โคลนให้เรา
ว่าเกินไปอ่ะ โอ้ผู้ชม ทุกคนดู
ตัวแต่ขี้โคลน
หัวยับ หัว
เที่ยวเมื่อกี้โคลนล้วนๆ
เฮ้ยพี่กระโดนเหมือนกันเมื่อกี้ เต็มลำอะ เทไปเหมือนไอ้เหมือนแป้งคาราเมลอะ
ต้องไถต้องสระอย่างนั้น จม
โอ้ แต่กระบะเลดมันดีเนาะตรงกลางมันไม่ค่อยติดเนาะนายเนาะ โอ้ โห หินไอหินเนี่ยได้เปรียบอื่นนะ เพราะว่าเป็นพื้นกระบะเลดเนาะ มันไม่ค่อยติดมันแซะง่าย ถึงติดแต่มันก็แซะง่ายไงนาย ถ้าได้ฝั่งเนี้ยมันจะเต็มบริบูรณ์เนาะครึ่งกระบะพอดีครับ วันนี้หินก็เซ็งเป็ดนะวันนี้ มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคลิปหน้า อยากบอก
ลงกันหมดแล้ว
ดูหน้า หน้าหินจะเป็นตูดเป็ดแล้วนะ
เขาลงกันหมดแล้ว
ใช่ไหม โอ้น้องมะนาว ไปฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ผมและทีมงานสวัสดีครับ